สวัสดีครับปี้น้องอา เอาหยังมากิ๋นแลง วันนี้เสนอเมนู เมนูอีสานครับ น้ำตกหมู วัตถุดิบหลักของเฮา สันคอหมูนะครับ เอาส้อมไล่จิ้มเหียหน้อยนะครับเนาะ เวลาเฮาหมักมันจะได้ซึมเข้าเนื้อเนาะ จิ้มไป จากนั้นก็จะทำก๋านหมักเลยครับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส สองอันนี้บ่เกี่ยวนะครับ ไว้ปรุงขั้นตอนต่อไปครับ จากนั้นก็ขยำขยี้ หื้อซอสซึมเข้าในเนื้อหมูเนาะ เดี๋ยวหมักไว้เกิ่งชั่วโมงเนาะ ระหว่างตี้เฮารอหมักสันคอหมูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาหั่นผักต่างๆ ไว้รอเลยเนาะ เริ่มจากต้นหอมครับ หอมแดง ผักชีฝรั่งหรือว่าหอมป้อมเปอร์นะฮะ หอมด่วนหรือว่าสะระแหน่เนาะ ซอยไว้เหมือนกั๋นครับ ผักชีหรือว่าหอมป้อมเหียสักหน้อยเนาะ อีสานเปิ้นใส่ก่อครับนี่ แต่ว่าผมชอบกลิ่นมันอะ ใส่อยู่เนาะ แล้วก็ปาดมะนาวรอไว้เหมือนกั๋นครับ สันคอหมูก็หมักครบเวลาแล้วนะครับ 30 นาทีเนาะ เอาหมูลงไปย่างกั๋นเลยครับ หอมขนาดครับ เอาละครับปี้น้องอา หมอกมันน้ำย้อยปดๆๆ อี้นะครับเนาะ แฮมตังนอก ตังในยังบ่สุกดีเตื้อนะครับ ประมาณนี้แหละครับ น้ำตกเนาะ ได้ตี้แล้วครับ เอามาซอยกั๋นเลยดีกว่าเนาะ บ่ต้องรอหื้อมันได้ยงได้เย็นหยังแล้วครับนี่ กับแกล้มย่างขึ้นนะ อดใจ๋บ่ใค่ไหวครับ เอาเหียสักโบกแล้ว อื้อหือ จิ้นมันหอมเกิน สุดยอด จากนั้นเดี๋ยวผมจะทำก๋านรวนหมูสักกำนะครับเนาะ น้ำเปล่าสักหน้อยครับ น้อยเดียวปอนะครับ แล้วก็หมูตี้เฮาซอยไว้เนาะ ใส่ลงไปเลยครับ น้ำซุปมีเหลือนิดหน้อยครับ มันติดมาตะกี้เนาะ รวนนะครับ กำเดียวปอ หมอกหื้อมันมีน้ำซุปออกมาเนาะ ใส่ลงไปในกะละมังผสมเลยครับ พริกป่นครับ อันนี้ผมได้ป่นเองเนาะ ซื้อมาสำเร็จครับนี่ ใส่ไปสัก เผ็ดก่อครับ สักปากบ่ น้ำป๋าเนาะครับเนาะ ต๋ามชอบเลยครับ ชูรส ลองก๋นผ่อก่อนครับ อื้อหือ หอมพริกคั่วขนาด จากนั้นก็บ่าหนาวครับ เอาส้มๆ เนาะ เมนูนี้นะ ข้าวคั่วครับผม ข้าวคั่วนี่คั่วคนเดียวนะ คั่วใหม่ๆ ตะกี้แล้วครับนี่ เก็บใส่กระปุกไว้นี่ครับ ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วก็ โอ้โห หอมขนาดฮะ พี่น้องนะ หอมแต๊ๆ ครับ จากนั้นใส่หอมแดงครับ หอมป้อม หอมด่วน หอมป้อมเป้อก็ใส่ไปครับนี่ ต้นหอม ใส่โหระพาด้วยครับ ผมหันตุ้ยแก้วเดียวนะครับเนาะ ทีมงานเล่าเหลือครับ เปิ้นใส่ไปสักหน่อยนะครับ เพิ่มความหอมนะครับเนาะ บอกได้กำเดียวว่า อื้อหือ พี่น้องครับ หอมครับ หอม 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 หอมข้าวคั่วเนาะ อู้ ใส่หมู่เครื่องเข้าไปซ้ำหอมกว่าเดิมแหมครับ ดู ผ่อเอาครับ ผ่อเอาครับ บ่ไหวละพี่น้องอ่ะ ไปจัดจานเสิร์ฟกั๋นเต๊อะครับ น้ำสมุนไพรเหียจักโบกครับ จักเข้าลงเนาะ มาครับ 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 พี่น้องอา มาจิ๋มน้ำตกหมู สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงครับผมครับ กิ๋นกับข้าวเหนียวนะครับเนาะ กุ้ยไปนี่นะฮะ เนี่ย กุ้ยไปเนาะ เผ็ด คำโอโอครับ คำโอโอ ไปแล้วครับ กับแกล้มก็สุดยอด กับข้าวก็สุดยอด ไปแล้ว เผ็ด